สวัสดีครับ พบกับช่องตลาด YP อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ขอนำเสนอเป็น Nissan B14 ครับ ราคาเพียง 22,000 บาท เป็นเครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้นะครับ เอกสารพร้อมครับ แต่ภาษีขาด ตอนนี้รถใช้แก๊สได้อย่างเดียวนะครับ รถอยู่ลพบุรี รีวิวดูรอบๆก่อนครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้า เครื่องยังดีอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็โทรติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ผมใส่เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ หมดแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ